สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายแอป Memento Database นะครับ ในหัวข้อเรื่อง การคำนวณค่า FCR ของการเลี้ยงปลานะครับ โดย field ทั้งหมดนะครับ จะมีดังนี้นะครับ อันแรกครับจะเป็นชื่อเจ้าของบ่อและชื่อบ่อครับ เราจะใช้ text นะครับ ในการใช้กรอกข้อมูลนะครับ ส่วนวันที่ลงลูกปลา วันที่จับปลานะครับ เราจะใช้เดทนะครับในการลงวันที่นะครับ ส่วนรูปภาพประกอบครับ เราจะใช้ field image นะครับ ส่วนน้ำหนักปลาและที่จับได้และน้ำหนักอาหารที่ใช้ไปนะครับ เราจะใช้ field คือ real number นะครับ ส่วนการคำนวณอัตราค่าแลกเนื้อ FCR และระยะเวลาที่ใช้ในการเลี้ยงปลานะครับ เราจะใช้ calculation นะครับ ในการคำนวณนะครับ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับ อันนี้จะประกอบด้วยเราจะลงชื่อบ่อ วันที่ลงลูกปลานะครับ แล้วก็รูปภาพถ่ายปลาประกอบนะครับ แล้วก็เราจะลงวันที่จับปลา เราจะได้น้ำหนักไซส์ปลา น้ำหนักอาหารปลาที่ใช้ไป อันนี้ค่า FCR ที่เราลงคำนวณโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเรากรอกน้ำหนักปลาและน้ำหนักอาหารไป เราก็จะได้ออกมาที่ค่า FCR ครับ ส่วนระยะเวลาที่ใช้ในการเลี้ยงปลาครับ เรานับตั้งแต่วันที่ลงลูกปลาและวันที่จับปลานะครับ ขอบคุณครับ